สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกแล้วค่ะ นี่ฮวกมาค่ะพี่น้อง ฮวก สิป่นฮวกสู่กินค่ะบัดนี้ ป่นฮวก ล้างให้สะอาด มาพี่น้องมาหมกค่ะ จะหมกใส่ผักอีตู่จักหน่อยเนาะค่ะ แก้คาว ดับกลิ่นคาว นี่จะบ่ใส่เครื่องปรุงอิหยังเนาะค่ะ เพราะว่าเราสิเอาไปป่น เราจะหมกใบตอง เราก็เอาไปป่น มากินนำกันเด้อค่ะ เคยกินบ่น้อ <laughs> หมกเปียกป่นเอาเนาะค่ะ มันจั่งอิ่มกัน <laughs> ย้านบ่อิ่มกัน <laughs> หมกใส่ผักอีตู่ก็แซ่บค่ะพี่น้อง แต่มันสิบ่อิ่มกันเนาะค่ะ ฮวกก็แพงแพงพี่น้อง สมัยนี้มีแต่แนวแพงๆ พี่น้องเอาไปปิ้งค่ะพี่น้องเอาไปปิ้งค่ะ แล้วเราก็มาตำเนาะค่ะ ตำพริกตำหอม ให้มันละเอียด ป่นทั่วไปคือป่นปลาป่นกุ้งนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดคือกัน <laughs> ฮวกที่เราหมกไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย หอมหอมพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้เราหมกป่นเนาะค่ะ เราจะบ่ใส่เครื่องปรุง บ่ใส่พริก ตักใส่เลยค่ะ ใส่ครกเลย แซ่บคัก แมงวันก็มัก ก็มาตำเนาะค่ะ ส่ำนี้แล้วพี่น้อง เราก็ปรุงเครื่องเลยค่ะ ผงนัว น้ำปลาร้า จั่งเอาน้ำร้อนมาเทใส่เลยเนาะ <laughs> คันเราเอาน้ำปลาแดกไปต้มมันก็เสียดายปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปลาแดกหลายๆ มันบ่ได้ใส่น้ำหมด เราก็เสียดาย <laughs> เอาปลาแดกใส่นี่เลยค่ะ ใส่น้ำร้อนเลยค่ะ โสีสัน แซ่บบ่พี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
ชิมเลย
หอมหอมพี่น้อง กันนะแม่ใส่นี่นะ ใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อนนะคะ
ไม่ใช่น้ำปลาเบย ไม่ทำให้หรอก
ซิมอีกก่อนพี่น้องเอ้ย นัวแล้วค่ะ บัดนี้นัวแล้ว พอแล้ว เมนูแซ่บ มากินข้าวนำกันเด้อ ที่นี่พี่น้องเอ้ย จ้ำป่น <laughs> ป่นฮวก หรือลูกอ๊อดเนาะค่ะ ภาษาไทยเอิ้นลูกอ๊อด แซ่บบ่พี่น้อง โรยหอมลงไป เสร็จแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินป่นฮวกนำกันค่ะ บัดนี้แนวกินอีสาน <laughs> มาจ้ำแล้วค่ะ มาจ้ำป่นนำกันค่ะ บัดนี้ เด้อค่ะ พี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ มื้อนี้ข้าวแลงค่ะพี่น้อง ป่นฮวก บ่ได้กินแล้วพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ควบคุมอาหาร ไดเอท ลดหุ่นค่ะ <laughs> งดอาหารแลงพี่น้อง เฮ้ย พี่น้อง มันจะแซ่บบ่พี่น้อง อันนี้ป่นฮวกพี่น้อง ป่นฮวก แซ่บแท้ๆ เด้อค่ะนี่ แจ่ว <laughs> ขาดบ่ได้คือแจ่ว อันนี้ก็ลวกผัก บักหยัง บักโม่งิ้ว กับบักเขือ อันขั่วหนูเหลือแต่มื้อ <laughs> เสาร์ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันแซ่บๆ มีเฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่กินสองคนพี่น้อง เพราะว่าแต่ละคนลดหุ่น ยามมื้อแลงบ่พากันกินข้าวจักคน <laughs> ไดเอท
นี่สิ
ไอ้คันทอง แซ่บบ่
แซ่บ มุมหมดนะ
บ่ได้กินพี่น้อง โดนได้กินเทื่อเด้ค่ะนี่ เมนูนี่หากินยากเลยค่ะ ต้องย่างเข้าตลาดจั่งได้กิน ย่างลงทุ่งนาบ่ได้กินเด้ค่ะ เมนูนี้ <laughs> สมัยนี้ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน จ้ำป่น กินฮอดมื้ออื่นเช้าพุ้นล่ะค่ะ เมนูนี้ แนวกินบ้านๆ เฮาเนาะค่ะ จ้ำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่เปลืองค่ะ กับข้าวเหนียว แซ่บบ่พี่น้อง จ้ำกินจั่งซี้แหละ ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วค่ะนี่ 6 โมงกว่าแล้วก็ค่ำมืดแล้ว ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งดอกค่ะเพราะว่าช่วงนี้ไดเอท <laughs> ไดเอทเจ้าของอ้วนหลายกินหลายโพดพี่น้องตามใจปากมันอ้วนเนาะค่ะ
ดูก็ดีว่าแถว
ช่วงบ่ายเริ่มแต่บ่าย 2มานี่แจงกันลด
ที่สองเราต้องแถวนี้
อดงดหรอกพี่น้องบ่กินเลยกินแต่น้ำเนาะค่ะถ้ากินก็กินพวกผลไม้แทนตอนนี้ลงไป6
ไป
กิโลแล้วค่ะ <laughs> ใครอยากลดอาหารใครอยากลดความอ้วนก็เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเฮาบ่ต้องค่อยออกบ่ต้องออกกำลังกายแต่ก็ออกนิดๆหน่อยๆค่ะอันนี้เอา ควบคุมอาหารเอาเนาะค่ะลดอีหลีค่ะพี่น้องกันเฮาบ่ควบคุมอาหารจังได๋เฮาก็บ่ลดค่ะ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อค่ะกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ เด้อพี่น้องมาจำป่นจำป่น ป่นฮวกเคยกินบ่น้อนี่แซ่บๆซะแล้วนี่นัวๆซะแล้ว มากินบาดๆ <laughs> บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายค่ะ